สวัสดีครับ คลิปหาสินค้าขายดีของ oatonline นะครับหายไป2-3 วันเลยนะฮะช่วงนี้ยุ่งๆนะฮะ ขายอะไรส่งออกต่างประเทศส่งพม่าแหละ ฟังดูเหมือนไปอเมริกาใช่ไหมไม่ใช่ฮะอยู่ระนองครับติดกับพม่านะฮะ แต่ซื้อกันทีเป็นล้านเลย เห <laughs> นื่อยอ่ะมาเริ่มกันดีกว่าฮะเข้าเรื่องของเราดีกว่า oatonline.com นะครับเว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon วันนี้เราจะมาเจาะลึกหาสินค้าขายดีแบบกำลัง in trend นะฮะเป็นช่วงที่เป็นขาขึ้นเลยของสินค้าตัวนี้นะครับแต่ก่อนอื่นนะฮะ oatonline.com เว็บไซต์ที่สอนนะฮะขายของออนไลน์ผ่าน ebay ผ่าน Amazon นะครับเรามีโปรโมชั่นอยู่หน้าเว็บไปดูได้ที่เว็บ oatonline.com สนใจคุยกันนะฮะมุมซ้ายล่างสแกน QR code หรือคลิกเพิ่มเพื่อนที่หน้าเว็บหรือโทรมา 0661599399 ก็ได้ 0661599399 นะครับ สินค้าวันนี้นะฮะตอนแรกเนี่ยผมมาเริ่มต้นที่ Amazon Bestseller เลยก็คือเฮ้ยมีอะไรบ้างที่ Bestseller แล้วก็อยู่ในหมวด Home and Kitchen ตัวนี้นะฮะต้องเป็นนักลงทุนนิดนึงนะฮะต้องมีงบนิดนึงแต่ดูแล้วมันน่าสนใจเลยเอามาพูดนะครับ ตอนก่อนตอนแรกที่ผมเจอเนี่ย นะ อันดับมันอยู่ 44 ด้วยนะครับวันนี้มันขยับขึ้นมาอยู่อันดับ 38 เลยก็คือเป็นพัดลมคอ เป็นพัดลมหรือว่าไม่รู้เป็นแอร์หรือเปล่านะครับ นะครับธุรกิจประมาณนี้นะ keyword ที่ผมได้มาก็คือคำว่า next fan นะครับผมไปวิเคราะห์แล้วใน keyword นะครับ next fan เนี่ยก็เป็นคนที่คำที่คนหาเยอะสุดแล้วก็ธุรกิจที่คุณดู โอ้โห 30 day trend นี่โตขึ้นตลอดนี่คือใน Amazon เลยแล้วก็มีคนหาถึง 300,000 คนนะ Portable fan นี่ก็ใช่เหมือนกันนะครับรวมแค่ 2 คำนี้มีคนหา 600,000 แล้วอะ โอ้แต่แฟนนี่ผมว่ามันไม่ใช่แต่มันก็เกี่ยวอยู่นะ นะครับ Portable Air Condition อีก100,000นี่แค่ไม่กี่คำนะฮะและเป็นคำที่มันกำลัง in trend มากๆเลยใน Amazon นี่คือสิ่งแรกเลยก็คือมัน in trend นะครับต่อมาเราก็ไปดูและในโลก Google ล่ะ next fan เหมือนกันนะครับ ปี 2019 ปี 2018 นี้ยังไม่ค่อยมีคน search หาเลยแต่เทรนด์ในปี 2019 ในเดือน June July เห็นไหมฮะ มันโตขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญเลยบอกเลยว่าบางคนชอบถามก่อนทำอะไรไงเฮ้ยนี่ฉันอยากทำอะไรดีที่มันกำลัง in trend มันกำลังมา คุณดูจากกราฟตัวนี้สิแล้วทุกวันนี้นะครับถ้าเกิดดูจาก ranking ใน Amazon นะครับนี่ถ้าเกิดคุณดู rank นะฮะ อันนี้มัน USB fan อยู่แล้ว2แต่คุณดู rank ของเขานะฮะ12 rank ยิ่งน้อยแปลว่ายิ่งขายดีนะครับคือในแง่ของขายดีใน Amazon ก็ขายดีด้วยแถมในแง่ของการค้นหาการสืบเสาะคนที่แบบอยากลงอยากได้เลยมา search คนก็หากันเยอะมากหรือในเทรนด์ก็แล้วแต่ในเทรนด์ของ Google หรือเนี่ยไปดูเนี่ยคุณดูนี่คือ 15 ปีที่ผ่านมาครับคำว่าพัดลมคอ next fan เนี่ยเห็นไหมชัดเจนเลยมากว่ามันกำลังเติบโตในช่วง 2-3 ปีหลังแบบโตบางอย่างมีนัยสำคัญแปลว่าธุรกิจกำลังมา และไม่พอครับ ราคาขายใช้ได้ด้วยเนี่ย28 ดอลลาร์ นะครับอันนี้อาจจะไม่สวยมาก18นะเนี่ยมันจะประมาณ30 ดอลลาร์ แล้วคุณดูอะไรนะอันนี้คุณต้องกล้าลงทุนนิดนึงนะอาลีบาบาครับ นี่ ถ้าคุณซื้อน้อยก็6เหรียญแต่ซื้อเยอะหน่อยก็เหลือ5เหรียญขาย30ซื้อที่ประมาณ5นะฮะแล้วก็ดีไซน์ก็ใช่เลยบางอันเหมือนกันเป๊ะๆเลยเห็นไหม แต่ประเด็นตัวนี้มันเป็นสินค้าเทคโนโลยีมันไม่ใช่อะไรที่มันง่ายๆเพื่อนๆก็ต้องลงทุนกันนิดนึงแต่ผมดูแล้วว่าดูจากเทรนด์ดูจากยอดขายดูจากความต้องการแล้วดูจาก สิ่งที่มันกำลังเจริญเติบโตเนี่ยถ้าใครนะฮะกล้าเป็นนักลงทุนนี่เนี่ยเอามาไอ ที่จีนอาลีบาบานี่มันให้คุณดีไซน์โลโก้แปะลงบนสินค้าเลยและดีไซน์เขาก็ใช้ได้ เห็นไหม บอกเลยว่าตรงนี้ต้องลงทุนนิดนึงไม่ใช่ของขนาดระดับหลักร้อยเท่าไหร่แต่ผมดูแล้วดูจากเทรนด์ดูจากยอดขายอะไรที่ผ่านมา เฮ้ยมันน่าเสี่ยงว่ะ ถ้าใครพร้อมนะจะเป็นแนวสินค้าเทคโนโลยีโดดหน่อยๆนะ กล้าลงทุนอาจจะสักหลัก มากกว่าหลักร้อยที่เราคุยกันหน่อยอาจจะสักประมาณหมื่น 20,000 30,000อะไรเงี้ย ทำได้ครับอีกอย่างนึงเป็นสินค้าที่เทรนด์กำลังมาแรงมากๆในระดับหนึ่ง นะครับในระดับหนึ่งแต่มันจะพีคช่วงหน้าร้อนนะ แต่ไม่เป็นไรหรอกวางแผนกันไปกว่าจะผลิตกว่าจะโลโก้กว่าจะแพ็กเกจอะไรเสร็จก็ปีหน้าแต่มันก็ขายได้ทั้งปีนะครับเพราะคุณดูครับคนที่ search เนี่ยส่วนใหญ่คือตอนบนเขาไม่หาเพราะอะไรเขาติดแคนาดาเขาแบบหนาวทั้งปีแต่ต้องช่วงล่างเนี่ยรัฐช่วงล่างๆเนี่ยลุยเซียนาเอ้ยฟลอริดารัฐจอร์เจียเนี่ยอะไรพวกนี้ครับ เป็นเมืองที่ อยู่ในแบบมีความร้อนเหมือนกันไม่ใช่ไม่ร้อนนะครับ ฮาวายก็ร้อน นี่ก็มีคนหาทั้งปีอยู่เหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับเพราะฉะนั้น ธุรกิจความร้อนก็มีคนหาเหมือนกันนะครับแต่จะเป็นรัฐล่างๆครับรัฐที่เขาไม่ได้เย็นมากอย่างฟลอริดาเนี่ยไมอามี่อยู่ในฟลอริดาเนี่ยนะครับคือเขาก็เหมือนเมืองไทยอ่ะ แต่อากาศจะเย็นกว่าหน่อยอารมณ์แบบพี่ญี่ปุ่นนะจะมีเย็นๆหนาวๆบ้านเราคือร้อนเกือบทั้งปี นะครับร้อนชื้นเนี่ยเขาเนี่ยร้อนก็คือ next fan นี่ยังขายได้อยู่แล้วแต่ว่าแต่รัฐในเนี่ยอาจจะไม่ได้ค้นหาซะทีเดียวเลยเพราะว่า อาจจะอากาศเย็นทั้งปีนะครับอากาศเย็นทั้งปี นะครับเพราะฉะนั้น ดูแล้วไปได้ฮะธุรกิจนี้นะฮะใครสนใจอยากลงทุนอยากทำเนี่ยไปลองติดต่ออาลีบาบานะฮะ หรือดูที่1688แต่ถ้าสินค้าตัวนี้ผมมาหาในอาลีบาบาน่าจะดีกว่านะครับแล้วก็ อยู่นี้อาลีบาบาก็ซื้อน้อยได้ละนะครับแล้วก็หาวิธีการจัดส่งชิปปิ้งดีๆชิปปิ้งที่ราคาไม่แพงมากนะครับ มาผมว่าตัวนี้น่าทำพอสมควรเหมือนกันน่าลงทุนเลยแหละเป็นธุรกิจที่กำลัง in trend กำลังมาเลยทีเดียวนะครับ อ่ะนี่ก็เป็นคลิปวิเคราะห์นะฮะ Next Fan ดูแล้ว น่าสนใจพอสมควรเลยครับสำหรับธุรกิจนี้นะ ฮะเพื่อนๆใครสนใจอยากเริ่มทำก็ลองไปทำดูแล้วก็มันก็ไม่ได้ใหญ่เทอะทะนะฮะ เล็กมากแพ็คจริงๆเนี่ยแล้วถ้าสั่งตรงจากจีนไปอเมริกาเลยได้ก็ดีเหมือนกันแต่ถ้าจะมาผ่านไทยก่อนก็ มันก็ไม่ได้กินพื้นที่อะไรมากมายนะครับ วิธีการจัดเก็บใน FBA ก็ดูแล้วก็สามารถจัดเก็บได้หลายค่าจัดเก็บนี่ผมมองว่าเดือนนึงไม่เกิน 3 4 5 บาท นะครับ ถือว่าน่าสนใจพอสมควรนะครับอ่ะจบคลิปละ คลิปนี้จะทำใน oatonline.com นะครับ ที่นี่เรามีสอนนะฮะ สอนหาสินค้าขายดี สอนวิเคราะห์ keyword เพื่อที่จะทำให้คนเจอนะครับ แล้วก็ติดอะไรก็ถามได้นะฮะ เริ่มต้นก็มีสอนแบบดูคลิปก็มีนะฮะ จับมือทำก็มีเพื่อนๆคนไหนก็สอบถามได้ที่ ไลน์นะฮะ ไลน์แอดสแกน QR Code ได้เพื่อนๆได้นะครับโปรโมชั่นก็สอบถามได้ในไลน์นะฮะ เบอร์โทร 0661599399 แล้วก็เรียนไม่เรียนไม่เป็นไรนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องทาง YouTube ของ oatonline ด้วยนะ ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ จบคลิปแล้วครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ